สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูปูอบวุ้นเส้นครับ บอกเลยว่าอร่อยมากๆนะครับเพื่อนๆ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันครับ ปูของเราวันนี้ก็จะใช้เป็นปูม้านะครับ ก็ใช้อยู่ที่ 3 ตัวนะครับ แล้วก็แกะไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วตามด้วย ต้นหอมแล้วก็ขึ้นช่ายนะครับ หั่นท่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปก็เป็นหมู3ชั้นนะครับ ก็หั่นเป็นชิ้นแบบนี้เลยนะครับ ตามด้วยรากผักชีแล้วก็ทุบบุบๆนิดนึงนะครับ ตามด้วยพริกไทยดำกระเทียมทุบบุบๆครับ แล้วก็ขิงหั่นแว่นนะครับพอเราหั่นแล้วก็ทุบให้มันบุบๆนิดนึงนะครับ ตามด้วยวุ้นเส้นนะครับวุ้นเส้นผมก็จะใช้เป็นวุ้นเส้นสดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยครับ ก็เตรียมวุ้นเส้นใส่ภาชนะไว้แบบนี้เลย ก็ใส่เครื่องปรุงลงไปครับ ซอสหอยใส่อยู่ที่ 4 ช้อนโต๊ะครับ ซอสปรุงรส 1 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว 2 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสสักเล็กน้อยครับ แล้วก็ซีอิ๊วดำ 1 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำเปล่าอีก 1 ทัพพีนะครับ จากนั้นเราก็คลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันเลยนะครับ คลุกให้ทั่วเลยนะครับ ต่อไปเราก็จะพัก ในส่วนของวุ้นเส้นนี้ไว้ก่อนนะครับคลุกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปสักเล็กน้อยครับ เราก็จะมา ผัดหมูสับให้สุกกันก่อนเลยครับ สุกเหลืองประมาณนี้นะครับ หมูของเราก็คายน้ำมันออกมานะครับ ก็เทออกสักนิดนึงนะฮะแล้วก็ใส่เครื่องที่เราเตรียมไว้ลงไปได้เลยนะครับ ก็มีรากผักชี พริกไทยดำกระเทียมแล้วก็ขิงนะครับ ใส่ลงไปได้เลย แล้วก็ผัดให้หอมเลยครับ นี่นะครับ ผัดไปเรื่อยๆให้หอมเลยนะครับ ผัดไปสักแป๊บหนึ่งเลยนะ พอเราผัดจนหอมได้ที่แล้วนะครับ ก็ใส่เป็นปูลงไปได้เลยครับ จากนั้นเราก็ผัดคลุกเคล้าให้มันหอมก่อนเลยครับ นี่นะครับคลุกเบาๆนะครับ ปูของเราจะได้ไม่เละนะครับ ประมาณนี้นะครับ พอเขี่ยให้มันหอมนะ จากนั้นเราก็ใช้ฝาของเรานะครับ ปิด อบเพื่อให้ปูของเรามันสุกได้ง่ายขึ้นนะครับ ระยะเวลาก็ใช้ไม่นาน ระดับไฟที่เราใช้ก็เป็นไฟอ่อนนะครับเพื่อนๆ จากนั้นเราก็ใส่เป็นวุ้นเส้นลงไปได้เลยครับ ที่เรา คลุก ส่วนผสมไว้นะครับ แล้วก็น้ำที่เหลืออยู่ในหม้อนะครับ หรือว่าในภาชนะของเรานะครับ ก็ใส่ลงไปให้หมดเลยนะครับ จากนั้นก็เตรียม ฝาหม้อมาปิดไว้อีกรอบหนึ่งนะครับ ระดับไฟเราใช้อ่อนค่อนไปกลางเหมือนเดิมนะครับ เราก็คอยเช็คเรื่อยๆเลยนะครับ เพื่อนๆ สักประมาณ 2 นาทีเปิดดูก็ได้นะครับ เส้นสดของเรามันจะสุกได้ง่ายนะครับ เพื่อนๆก็คอยตรวจเช็คดูเรื่อยๆได้เลยนะครับ เส้นของเราก็ได้ที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็โรยผักเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็ใส่ต้นหอมแล้วก็ขึ้นฉ่ายที่เราหั่นท่อนไว้นะครับ ใส่ลงไปแล้วก็ปิดแก๊สได้เลย จากนั้นเราก็ใช้ตะหลิวหรือทัพพีของเรานะครับ เขี่ยวุ้นเส้นนะครับ กลบผักให้มันมีความหอมนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เขี่ยให้เส้นกระจายแล้วก็ให้ผักของเรานะครับ มันแทรกเข้าไปในเส้นได้นะครับนะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นเราก็ไปจัดเสิร์ฟลงจานได้เลยครับ จัดเสิร์ฟลงจานเสร็จเรียบร้อยก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับเมนูปูอบวุ้นเส้นของเรานะครับทำง่ายมากๆนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็น portion เล็กๆนะครับ ก็ไม่ได้ทำเยอะจนเกินไปนะ และถ้าหากใครยังไม่เคยลองทำทานเองก็ลองนำไปทำตามกันดูได้เลยนะครับทำไม่ยากเลยนะครับ และถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ